โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมในเกม Roblox Map Prehistoria dinosaur survival กันอีกแล้วนะครับผม ว้าว นี่นะครับ เห็นว่าเกมอัปเดตนะครับ อ่า อัปเดต Monster Skin Pack นั่นเองนะครับ นี่เพิ่ม skin Monster Allosaurus และก็ skin Monster baryonyx นั่นเองนะครับ นี่ผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับ นี่นะ อันนี้เสียตังค์นะครับ ถ้าจะซื้อ monster นะครับ อ่า อันนี้ ใช่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว skin monster นั่นเองว่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า skin monster ที่เขาอัปเดตเข้ามาเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ อ่า แต่ว่า <laughs> ผมจะมารีวิวเจ้า baryonyx นะครับ อ่า ดู stat ก่อนก็ได้ อะไรประมาณแต่คลิปที่แล้วผมก็ไม่ใช่คลิปที่แล้วคลิปเมื่อนานมาแล้วเนาะ ผมก็ได้รีวิว baryonyx ไปแล้วนะ อ่า แต่วันนี้ผมไม่ได้จะมารีวิว baryonyx ธรรมดานะครับผม อ่า แต่วันนี้เราจะมารีวิว monster baryonyx นะครับ นี่ ว้าว นี่นะ โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย ไอ้นี่ใช่ไหม Godzilla มาเป็น Godzilla เลย โอ้เนี่ยนะครับ โอ้โห จะพ่นลำแสงได้ไหมเนี่ย อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ อ๋อ อันนี้แต่งสีได้ ใช่ไหม โอ้ เปลี่ยนสีได้ เฮ้ย น่าสนใจนะ ถ้าเราเปลี่ยนสีเป็นสีไอ้แบบ Godzilla เลยอ่ะ <laughs> อืม ลองไหม ลองไหม สี Godzilla เออสี Godzilla ต้องเป็นแบบไหนอ่ะ โอ้โห ต้องเป็นแบบนี้เลย ไหน นี่ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ เอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง อ่า นี่ โอเค กริล อ๋อ สีแบบไว้นี่ หนามสีดำๆแบบนี้แหละ ผมจะลองแต่งเป็นเจ้า Godzilla ดูนะครับ ไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่านะ เดี๋ยวใช้เวลาแต่งสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ผมแต่งเสร็จแล้วครับ แต่ว่า เออมันก็ไม่รู้ว่ามันมันไม่น่าเหมือนกับ Godzilla มันเหมือนกับตัวอะไรบางอย่างนะ <laughs> โอเค ผมก็แต่งได้แค่นี้นะครับ ผมเนี่ยเจ้าไอ้ monster baryonyx นะครับ หรือ baryonyx Godzilla ของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวลูกตาผมก็แต่งแต่งแบบนี้เขาเลยอ่าไม่เป็นไรนะครับมาแล้วในวันนี้เราจะมาเล่นเจ้า Godzilla กันนะครับ <laughs> ไม่ได้เล่นใครไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นตัวอะไรหรอกเล่นไม่ได้เล่นไดโนเสาร์อะไรหรอกเล่น Godzilla มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ อ่าหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับพอลงมาใน map แล้ว โอเค เดี๋ยวคราวหลังเดี๋ยวค่อยมารีวิวเจ้า monster Allosaurus นะครับแต่ตอนนี้เรามาเล่น monster baryonyx กันก่อนนะครับ นี่แต่งเป็นเจ้า Godzilla นะครับ <laughs> อันนี้แต่อันนี้พยายามสุดแล้วนะครับที่จะแต่งเป็นเจ้า Godzilla นะครับ อ๋อประมาณนี้เลยครับ อันนี้ท่าวิ่งของเขาเลยนะครับ อ๋อเท่จริงๆเนี่ยโอ้โหเขาทำแบบโอเคมากเลย <laughs> แต่ผมเข้าใจอ่ะมันมันไม่ต้องเหมือนขนาดนั้นก็ได้นะ เพราะว่าการโดนลิขสิทธิ์ไว้หน่อยก็คือเกมไคจูใน Roblox ก็น่าจะมีข่าวกันอยู่นะครับ ว่าโดนลิขสิทธิ์เก็บเรียบนะครับ จากค่ายโต <laughs> อ้าวล่ะเราจะไม่พูดถึงมันแล้วกันนะ อ่าโอเค อือฮึ เก็บคริสตัล อ่าเดี๋ยวดูท่าหน้าว่ายน้ำก่อนนะครับโอ้นี่นะครับท่าว่ายน้ำของเขานะครับ ประมาณนี้เลย โอ้มีปลาด้วยเอาดำน้ำเลย โอเคว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำดำน้ำได้ด้วย ปลาแง้ม เอาแง้ม เออ นี่จับได้ตัวหนึ่งแล้ว <laughs> โอเคแพ็คเดี๋ยวค่อยเข้า เออขึ้นขึ้นไป นี่ อาหารมื้อแรกของเรา <laughs> ปลาแสนอร่อยแซ่บๆอ่ะ ปึ๊บ อ๋อโอเค เราเป็นได้เราจับปลาอะไรก็ไม่รู้ปลาช่อนเหรอปลาอะไรอ่ะปลาช่อน ใช่ไหมเออเดี๋ยวผมกินไปแล้ว <laughs> โอเค รีวิวเพิ่มนะครับก็คืออ่าท่าโจมตีนะครับ ท่าโจมตี อันนี้คลิกปกตินะครับ เป็นการกัด อะไรประมาณนี้นะครับ ท่าโจมตีแบบรุนแรงกด F นะครับ ข่วนนะครับ อ่าโอเค มันมืดแล้วอ่ะทำไมมืดไวจัง หรือว่าเราเพิ่งเข้ามาเนี่ยเออไม่เป็นไรรีวิวที่มืดๆแหละอ่าอยู่ตรงนี้ก็ได้สว่างสว่างออกสว่าง โอเค สว่างแล้วเนาะเดี๋ยวเลี้ยวไปทางไหนอ่ะ นี่นะครับ กด F อ่าเป็นการข่วนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปท่านั่งนะครับ นี่ท่านั่งก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห อยู่ในที่มืด มืดมืด <laughs> แต่หลังเราก็สว่างนะครับ โอเคแล้วต่อไปท่านอน โอ้ โอ้ท่านอน โอ้โห นอนแบบชิลมากเลย โอเค ตื่นซะก่อนนะครับ ต่อไปท่ากดย่อมีเปล่า อ่า มีนะครับท่ากดย่อ ส่วนใหญ่สัตว์กินเนื้อจะมีนะครับ นี่กดย่อกดย่องอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคเดี๋ยว อืม อะไรอ่ะ Water Ripple Begin Fishing อ๋อ จับปลาเหรอ ไหนลองสิ ทำไมอ่ะ มันจะมีปลา นี่ปะ อ๋อ นี่ไง <laughs> นี่มันมีให้จับปลาด้วยเจ้า baryonyx อ๋อ เป็นการคอยแล้วก็จับปลา นี่นะผมได้ปลาในปากแล้ว ปลาอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ขายสิ เออมันคือปลาอะไรอะปลาเล็กๆอะ เอามาก่อน แล้วกินเราเราเรากลืนไปทั้งไอ้นี่เลยได้ไหมข้าบอันนี้แล้วกลืนอ่ะ เออน่าจะยังไม่ได้นะ <laughs> รอรอก่อนรอก่อนรอไอเกมมันอัปเดตอีกนะ โอเค ไม่เป็นไรเราหาแม่น้ำน่านใหม่นะครับ เผื่อมีอะไรน่าสนใจนะครับตอนนี้ก็เล่นเป็น gameplay ได้เลยนะครับ อือฮึ ในเซิร์ฟนี้คนก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะครับ <laughs> เราจะได้มีอะไรตื่นเต้นสักหน่อยนะยิ่งเจอคนเยอะๆเราจะได้มีอะไรน่าตื่นเต้น อ่าโอเคน่านน้ำของเราก็น่าจะอยู่ตรงประมาณนี้นะ อืมน้ำสั่นแบบนี้จับปลาอีกได้ไหมไม่เอาปลาตัวนี้ละเอาปลาในนี้ อ่าลองจับใหม่แล้วครับปึ๊บ ไหนลองดูซิถ้าน้ำขยับแล้วให้งับเลยใช่ไหมนี่ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเราเอาปลามากองไว้ตรงนี้ โอ้เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราเอาเนื้อปลามากองไว้แบบนี้มันจะกลายเป็นเศษเนื้อปลาแบบนี้เลยเหรอ โอ้เป็นการรวมอาหารอะไรพวกนี้เฮ้ยเขาเขาเริ่มทำดีแล้วนะเกมนี้ โอ้โหสุดยอดเลย เอาล่ะมีคนแอดผมเข้ากลุ่มผมก็เข้าไปนะครับ อ่ะโอ้ยหิวน้ำ <laughs> ตั้งแต่เกิดมายังไม่ได้กินน้ำเลยอ่ะจิบน้ำตัวหน่อยได้แต่ว่ายน้ำอย่างเดียว โอเค เอาจับปลาไม่ได้เหรอ เฮ้ยอยากจับปลาอีกอะ มีปลาให้จับอีกไหม <laughs> โอเคเราเรามาหมกเป็นก้อนแบบนี้ <laughs> สวัสดีเพื่อนสนใจจะกินปลาเราไหมเนี่ยปลาเป็นก้อนเลยนะลูกชิ้นปลา เอาว่าไงโอ้เอาอาหารมารวมให้เราโอเค อืมน่าสนใจถ้าผมเอาอาหารเนี่ยมารวมกันไว้ตรงเนี้ยหมดเลยนี่จะเป็นยังไง เอ่อเจ้าเมกาโลซอรัส <laughs> เธอไม่ต้องไปยุ่งกับเขาก็ได้เขาไม่ได้ทำอะไรเธอเลย มา นี่ Godzilla ว่ายน้ำ นี่ใช่เลยนะ Godzilla แตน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 โอ้โห <laughs> เอาใหญ่เลยนะมาเรามาล่าปลากัน เงียบเอาเงียบสิ เอา เฮ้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 ทำไมกัดไม่โดนอ่ะ เงียบ เงียบดิเออนั่นแหละ <laughs> เงียบแล้วไม่โดน โอเคแล้วเราจะเอาปลาไปรวมกันตรงนั้นกลายเป็นลูกชิ้นปลา ใช่เราจะกินลูกชิ้นปลากัน ปึ๊บปึ๊บ โอเคมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อืมสนน่าสนใจถ้ามันใหญ่ขึ้นอีก <laughs> ก็ดีแต่ในนี้ปลาหมดยังปลายังไม่หมดเพื่อนยังล่าปลาอยู่ มานี่เดี๋ยวเราเอาปลาตัวนั้นเอง อึ๊บอ่า <laughs> ไปไหนเพื่อน มา เรามีเนื้อปลาอยู่ตรงนู้น <laughs> แล้วเราก็จะไปหมกกันหมกกันจนกลายเป็นก้อนใหญ่ๆไม่รู้มันจะใหญ่สุดได้แค่ไหนนะเนื้อปลา โอ้มันก็ค่อยๆขยายขึ้นใช่ไหม โอเค เฮ้ยผมว่าเล่น baryonyx ก็สนุกเหมือนกันนะได้ได้เล่นน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันปลาอะไรน่ะ <laughs> โอ้ นั่นไม่ใช่ปลาแล้วครับ เมกาโลซอรัส โอเค ผมกินแต่ปลาก็ได้ ผมไม่เอาเขาถ้าเขาให้เขากินก็ได้นะ โอ้ เราจะ เราจะพยายามกินปลาสักนิดนึงก็ได้นะ โอเค เอาปลามาหมกไว้เหมือนเดิม <laughs> สนุกของผมแหละ เอาปลามาไอ้นี่ไว้ อืม ก่อนที่ผมจะคิดว่ามันไม่มีอะไรทำเดี๋ยวมันต้องมีอะไรทำสิ เฮ้ย ต้องมีอะไรทำ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ แสดงว่าผมยืนตรงนี้ได้เหรอ ยืนกลางโขดหินกลางน้ำแบบนี้ นอนได้ไหมอ๋อ นอนไม่ได้ อ๋อ แต่ดื่มน้ำได้ โอเค ระบบยังไอ้นี่อยู่ <laughs> ระบบก็เริ่มโอเคแล้ว รู้ว่าเราจะนั่งในน้ำ นอนในน้ำ โอ้โห มัน <laughs> วันนี้น่าจะนอนในน้ำได้นะ มันเป็นอย่างน้อยมันก็ต้องใช้อากาศในการหายใจนะครับ เข้มงวดหน่อยเรื่องไอ้นี่ เอ๊ะ แล้วทำไมผมไม่มีหลอดออกซิเจน อ๋อ นี่ไง ขึ้นมาละ อ่า โอเค ตอนนี้ผมมาดำน้ำเข้าถ้ำ ถ้ำใต้น้ำอ่ะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างนะ โอ้ และตรงนี้จะไปโผล่ตรงไหนเหรอ ปึ๊บ โอ้ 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 ไอ้นี่เพียบเลย คริสตัล เก็บเลย เฮ้ คริสตัล คริสตัลสุดแสนอร่อย <laughs> อืม เก็บ เก็บไปหมด เอาเวลยังไม่ขึ้นเลย ยังเวลสองอยู่เหมือนเดิม โอ้ โอ้ ปลา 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 ไงเจ้าปลา แง้ม เอาไม่ได้ แง้ม แง้มดิ เอา แง้มดิ เออ ได้แค่ตัวเดียวอ่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปหาตัวอื่นเก็บก่อน ไม่ใช่หาตัวอื่น หาคริสตัลเก็บก่อน โอ้ โอ้ คริสตัลยักษ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราเก็บคริสตัลนี้เราจะไปเอาคริสตัลยักษ์ เอาละ ผมเวลสามละ โอเค ถ้าถามว่าเลเวลดียังไงก็มันก็จะเพิ่มขนาดเราด้วยนะครับ และก็เพิ่ม damage เพิ่มเลือดอะไรนี่แหละนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเลเวลมันทำยังไง <laughs> เอ้ยว่าเลเวลมันดียังไงไม่ใช่เลเวลทำยังไง โอเค ใช่นะครับ ยิ่งเลเวลเยอะ <laughs> ยิ่ง damage เยอะ แล้วก็ยิ่งเลือดเยอะด้วยนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ แอนิเมชันไม่โหลดอ่ะ เมื่อกี้เหมือนผมทำท่าอะไรสักอย่างเนี่ยลงน้ำ เหมือนทำท่าย่อเตรียมเตะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ตอนที่อยู่ในน้ำ โอเค ดำน้ำปุ๊บ โอเค ผมได้ที่หลบหนีอีกทางหนึ่งละ เวลาใครจะมากัดผมอะไรพวกนี้เราหนีลงน้ำแล้วก็มุดอยู่ตรงนี้แล้วก็ออกไปทางนั้นเลย <laughs> น่าสนใจ โอเคแล้วเราก็ออกมาโผล่ตรงนี้ โอ้ นี่แหละ <laughs> ว้าวเล่น baryonyx ดีอย่างนี้นี่เอง อืมน่าสนใจถ้าเขาเอาสไปโนเข้ามาน่าจะมีการสนุกสนานเกิดขึ้นแน่นอน แต่ตอนนี้เขาเอาตัวตัวกลางๆมาก่อนนะยังไม่เอาตัวใหญ่ๆมากมา <laughs> อ่ะ เราปลาดอบ โอเค โอ้ จับปลาได้แล้วไหน ไหนจับปลาจับปลาจับปลา เออ เอ๊ะงำเอ้า โอเค เมื่อกี้ผมกดไม่ติดเฉยๆนะครับเมื่อกี้งำแล้วมันโอ้เฉย เมื่อกี้กดไม่ติด ยังใหญ่ได้อีกไหม ไม่เป็นไรมาเรากินต่อก็ได้ให้มันลดลง อืมอันนี้แหละ baryonyx นี่เล่นสนุกดีนะครับ โอ้มีอะไรทำตั้งเยอะตั้งแยะนะครับจับปลาล่าเหยื่ออะไรพวกนี้ แล้ว player ไปอยู่ไหนกันหมดอะ แมวหน้าต้องมี player เยอะกว่านี้ ถึงจะสนุก อืมเอาล่ะถ้า Baryon จริงๆ baryonyx มันไม่จำเป็นต้องล่าเหยื่อแบบบนบกก็ได้นะเราแค่ล่าปลาอยู่ในน้ำก็พออะไรพวกนี้นะครับ <laughs> แต่ถ้าอยากให้ตื่นเต้นเราต้องไปหาตัวอะไรล่าซะแล้ว เฮ้ ปึ๊บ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  ฮัลโหลมีใครอยู่แถวๆนี้ไหม อืมค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่ง โอเคเรามาไล่เปลี่ยนติดต่อแล้วอ่ะครั้งนี้เราผมลองเป็น baryonyx บกบ้างนะครับ โอ้ เฮ้ เมกาโลซอรัส สวัสดีเมกาโลซอรัสสองตัวได้ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ผมรู้สึกว่าผมลืมรีวิวตอนคำรามใช่ไหม อุ้ยตายแล้วผมลืมรีวิวตอนคำราม ไม่เป็นไร <laughs> ดีนะคำรามกดหนึ่งอ้าวแป๊บนึงดิอ้าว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 ยืนฉันก็ยืนนิ่งเธอก็ยืนนิ่งอ่าอ่าอ่าแลกกันมา นี่นี่นี่ทนไหวไหมอ่ะทนไม่ไหว อือมาสิมาสิ แม่ผมลืมรีวิวท่าคำรามไปได้ยังไง ท่าคำรามที่หนึ่ง ท่าคำรามที่สองท่า friendly ประมาณนี้เนี่ย ท่าคำรามที่สาม ประมาณนี้เลยนะครับ คำรามที่สี่ ประมาณนี้เลยแล้วก็เสียงมันก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าแอนิเมชันจะแตกต่างจาก baryonyx ทั่วไปนะครับ ห้า ดมกิ โอ้มา โอเคเหยื่ออยู่หน้ามานี่แกบ้างแล้วโอ้โหโอ้โหอะไรอะ พาราซอกระทืบเหรอ โอ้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 พาราซอกระทืบ มา มาไม่เบื่อแล้วปลามานี่มานี่ Godzilla Godzilla จะกิน จะกินแกอืออือ Godzilla อืมกินพาราซอโอ้โหพาราซอก็ตีแรงอยู่เหมือนกัน อ๋อเอาเอาเอาต่างคนต่างแลกเออ เอ้ยเอ้ยหลบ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  มาพาราซอแกจะไปไหนแกโดน bleed เยอะแล้ว <laughs> คิดไหมผมต้องเอา baryonyx มาล่าเหยื่อแบบนี้นี่ เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันต้องเดี๋ยวมันต้องหาที่นั่งพักแน่นอนผมไม่ให้มันพัก โอเคเดี๋ยวผมขอพักก่อน <laughs> เออผมนี่แหละจะต้องมานั่งพัก baryonyx ผมไม่เหมาะสำหรับการล่าไอ้เนี่ยล่า player ที่บนบกนะครับแต่ว่าความพิเรนของผมแล้วก็ ไหนมันอยู่ตรงไหน นู่นนู่นนู่นมันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวจะไปไหนพาราซอ อือ อือโอ้โอ้โอ้ เออไอ้นี่ไอ้นี่โนโนโนเท่าไรครับ โอ้ยกล้ากล้ากล้า นี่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  นี่แกกล้ามากนะแกกล้ามากนะแกบ้างแล้วแกบ้างแล้ว แกบ้างแล้วแกแกจะต้องตายแกต้องต้องตาย เออเรียบร้อยเก็บไปตัวหนึ่งโอ้โหแต่บลีดผมก็ แรงไม่ใช่น้อยนะ โอ้โหเจ็บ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  เฮ้ยมันไม่ให้ผมพักแน่นอนเลย มันจะให้ผมบลีดตาย เอาล่ะพาราซอก็ เฮ้ยเจ้านั่นเจ้านั่น <laughs> ไอ้สไตล์ลาโค เอ๊ะ ก็แกรู้มาพาราซอเอ้ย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  อ้าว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  โอ้โหดักกันแบบนี้งั้นผมไปเข้าไปในถ้ำนั้น เออมันมีถ้ำอยู่ใช่ไหม เออเขาไม่น่าจะเข้ามาได้ โอ้ไม่นะเขาเข้ามาได้เขาเข้ามาได้เขาเข้ามาได้ เออเออ เดี๋ยวโดนโฉบโดนสวบดิโดนสวบสวบสวบงับอุ้ยอุ้ย อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยตายแล้วเจ็บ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 อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วลงน้ำ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบตายเกือบตายโอ้โห เกือบตายแต่ก็จะตายแหละโอ้ยโดนลุม ฮัลโหลทำไมแกแขนจังเลยอ่ะ What the เฮ้ยแกจะไม่ให้ฉันพักเลย โอ้โอโอ้โอ เออผมว่าผมน่าจะตายแล้ว เออ แม้ผมจะตาย แต่ผมก็จะกลับมาเสมอเว้ย <laughs> I always come back มันอยู่ไหน
Screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah.